เป็นเม็ดแรกเม็ดแรกครับ
อันนี้คือกวักใบโพด่างทองเหลือคานี้เลยใช่ไหม
ใบโพครับ ครับผม
15,000 บาท คือด่างทุกใบคือด่างทุกใบจริงๆที่ด่างสวย สวยเลย1 2 3
สี่ใบ
4 ใบแต่ว่าทรงมันชะลูดสวยนะ
อืม
เปลี่ยนกระถางเนาะ แล้วสวยเลย
ครับ
อยู่ในร่มก็ถ้าจะพอได้เนาะนี่เนาะออก
ได้ครับ
ให้โดนแดดบ้าง
ได้ใช่ครับ
15,000 บาท
ครับ
เปิดไว้แต่ว่ามาต่อรองกันได้
อะโลคาเซียอเมซอนิก้า
อเมซอนิก้า
เป็นตัวด่างขาว
ไม่ใช่ว่าจะเป็นแก้วสารพัดนึกด่างไม่ใช่
เป็นแก้วสารพัดนึกตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งตระกูลนั้น
อ่าใช่ ใช่ เขาเรียกกันแก้วสารพัดนึกตัวผู้
แต่ ตัวผู้
อ่าใช่
หน้าเรียวใบเล็กนี่เนาะ
ใช่
ก็แต่มันด่างสวยนะ
ด่างสวยมาก
มันไม่ค่อยเห็นหรอกไอ้แก้วสารพัดนึกด่างส่วนใหญ่ราคาจะสูงอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ใช่
ด่างสวยอันนี้ใบใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย
นี่ใบใหม่ครับ
ยังรอไปอยู่เนาะ
ใบใหม่
แต่นี่คือใบนี้นี่คือ
อ่ะเผือก ใบนี้เผือก
แต่น้องจะอยู่ใช่ไหม
อยู่ได้ครับ
อยู่เอ้ยหลังใบสวยนะ
อยู่ได้ ใช่
เฮ้ยหลังใบสวยนะ
ใช่หลังใบเป็นสีชมพูครับ
หลังใบสวยทรงสวย
สวยมาก
สวยมากสวยมากจริง ราคาไงครับเนี่ย 7,500
ใช่ต้นนี้7,500
7,500 สองกระถาง ราคาพอกันไหมครับเนี่ย
ต้นนี้ 7,000
อันนี้เท่าไหร่ 7,000เพราะว่าตัวนั้นสวยกว่าหน่อย
ใช่ใช่
มีจำนวนไหมหรือมีเท่านี้เลยอ่ะ
ก็มีไม่เยอะครับ
มีมาเยอะมาถามกันก่อนได้เนาะ
ใช่
มาถามกันก่อนได้คือพี่ว่าลักษณะของมันตรง texture นี่แหละที่เป็นริ้วๆขึ้นๆเนี่ย
ใช่ ยนยน แอนทูเรียมวิชไอ
วิชีไอส่วนใหญ่จะเห็นพวกอยู่ในบ้านยูทูบเบอร์ที่ดังๆเนี่ยอยู่ในบ้านน่ะพี่เขาเห็นอยู่ในบ้านเขาเลยอ่ะ
อ่า ยาวๆ
กี่ก้านครับเนี่ย4 ก้านกับหลอดใหม่มาแล้ว
หลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วย่นมากเลยหลอดใหม่
นี่ทรงสวยนะเนี่ย
ทรงสวยมากครับ
ทรงสวย
ใหญ่
ยาวประมาณไหนเนี่ย ประมาณสัก 4-5 ฝ่ามือนะ
เออ 45 เซนประมาณนี้
ประมาณ 2 ฟุตเกือบ2 ฟุตเนาะ ในราคา
8,500 บาท
8,500 บาท โคตรริ้วเลยอะโคตรริ้วจริง ริ้ว
ทูเรียม
หน้าใบตัวไหนเอ่ย
กา การูด้าโคลอง
ภาษาอังกฤษพี่ก็ไม่ค่อยได้นะ
อ่า การูด้าโคลอง ชื่อไทยไม่แน่ใจนะครับพี่ไม่น่า
รู้สึกว่ากระดูกแกนกลางมันออกมีเหมือนสีชมพูเล็กๆข้างในมันเลย ต้องดูในกล้องจะเห็นนะเนี่ย
ใช่ เขาเรียกว่าเขาเรียกกาลองนะครับถ้าเรียกกันง่ายๆนะครับ
กาลอง ไม่ใช่กาสลองภาคเหนือใช่ไหม
<laughs>
35,000 บาทเฮ้ยตรง
35,000ครับ
ก้านมันเชิดสวยดีนะ
สวยครับสวย
ก้านมันเชิดสวยป่ะอัน
เป็นก้านยาวตัวนี้จะเป็นก้านยาวครับแล้วก็มีหู แล้วก็ทรงใบเนี่ยจะเรียวยาวเป็นทรงตั้ง
แต่ด่างสวยทุกใบจริงๆอ๋อมีหูตรงนี้นะ
สวยครับสวยใช่มีหูครับ
นี่ช่วงนี้อาจจะแดดแรงกันสักหน่อย
ใช่แล้วก็หอยด้วยครับ
ใคร ใครจะเอาไปดูแลก็ต้องระวังแดดนิดนึงแต่ลายสวยเดี๋ยวตัวใหม่ก็ทยอยงอกออกมาแล้วแหละพี่ว่านะ
ใช่
เนี่ย
เนี่ยใบใหม่มาแล้วครับสวยมาก
ส่งเชิด ส่งเชิดส่งเชิดเป็นตัวไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็น
อโกนิมาหรืออะไรอ่ะ
อโกนิมาครับ Super White Star
ฮะ ชื่อเลยนะ
Super Star White ครับ
ซูเปอร์สตาร์ไว
คือก้านขาว
อ๋อ เออก้านขาวจริงปกติมัน
ๆใช่เป็นอโกนิมาครับสีสวยอันนี้เป็นด่างเหลือง
ครับ สีสวย ลายนี่คือแบบไม่ค่อยทรงอโกนิมาเท่าไหร่เนาะลายของเขาอะ
ใช่ใช่ ด้วยลายเดิมของเขาก็มีลวดลายอยู่แล้วนะฮะ
อันนี้ใบใหม่ก็อาจจะสีอ่อนหน่อย
ใช่ยังไม่กัดสี
รอน้องมาจริงๆข้างล่างมีหลายต้นนะเนี่ย
ใช่หน่อมาแล้วฮะหน่อ
มีหลายต้นอ่ะ
นี่ที่เราแยกไว้
ตัวใหญ่
อันนี้ที่เราแยกไว้
อันนี้นี่คือเผื่อใครอยากเอาไปลอง
อ่า
4,000 บาท
4,000 บาทครับ
แต่ก็สวยสวยสวยจัดเหมือนตัวใหญ่
ครับ
ลายสวยจัดเหมือนตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่ยังไงเนี่ย
สวยมาก ตัวนี้ก็เป็นแม่ต่อไป
ไม่ขายเอามาโชว์ใช่ไหมออซัม
อืม
ไวเวนก็คือไวเวนนี่เลยนะ
ไวเวนใช่ก็คือกระดูกขาว
ตัวไหน ครับ
อ่ากระดูก
ทรงสวยอยู่นะพี่ว่าทรงมันสวยอยู่นะ
สวยครับ สวย
ลายข้างในก็สวยลายชัดอยู่อ่ะโอ้ใบใหญ่สวยใบใหญ่สวย
อ่า ใช่
นี่ประมาณสัก โอ้โห 4-5 ฝ่ามือเลยนะ
30 เซนนะความยาว
แต่ลายข้างในมันสวยนะลายชัดเลยนะ
ใช่
แล้วก็
ใบใหม่ออกมาก็จะเป็นสีชมพูเลย อืม
แล้วก็ค่อยๆกัดเขียวไปงี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้ต้นใหญ่นะ
ต้นนี้อยู่ที่3,500 บาท
โอ้จับต้อง
จับต้องได้
จับต้องเลยแหละเนี่ยเพราะใบแบบ
ต้องได้ครับ
ใบโคตรโคตรโคตรใหญ่โคตรสวย
จับต้องได้ครับ
3 ใบ
3 ใบ
ตกใบละพันประมาณนี้เนาะ
นี่ใบที่4มาแล้ว
รออีกนิดนึง
ใช่
รออีกนิดนึงมาฝากร้านไหนครับชื่อร้าน
อ่าร้าน New Man Plant ครับ
นิวแมนแพนอยู่ตรง
อยู่ตรงทางเข้าลานจอดรถ
โครงการ
ตรงประตูที่3โครงการ 25
อะไรไหมโครงการ25
การ 25
อ๋อใกล้ๆตรงหัวโค้งนี่เลย
ใช่
ทักไปที่เพจ
ทัก Facebook ก็ได้ครับพี่เฟซบุ๊กส่วนตัวก็ได้
Facebook ได้ครับ
เฟซบุ๊กส่วนตัวท็อปนิวแมนภาษาไทย
มากี่วันครับเนี่ย
ก็มาอังคารพุธครับ
อังคารพุธ2 วัน
ใช่
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ